Hallstatt เมืองมรดกโลกที่ยูเนสโกนะคะ ยกให้เป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม แถมเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายพันปี แค่ว่า Hallstatt นะน่าจะเป็นเมืองในฝันของคนไทยที่ใครๆก็อยากมาสัมผัสบรรยากาศที่มีมนต์เสน่ห์ โดยเฉพาะมุมมหาชนมุมนี้ ซึ่งมุมนี้นะคะ เราจะมองเห็นโบสถ์ทะเลสาบแล้วก็ภูเขา ถ้าวันไหนฟ้าเปิดนะแขบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆ ซึ่งถ้าใครอยากมาที่นี่นะคะ แนะนำมานอนพักสักคืนเผื่ออากาศไม่ดีนะคะ ตื่นอีกวันหนึ่งอาจจะเจออากาศดีแบบนี้อย่างแขกับลูกค้านะคะ มากัน 3 วัน 2 คืน 2 วันแรกนะแทบจะใช้ชีวิตพักผ่อนอยู่ในห้อง เพราะวันแรกนะหิมะตกหนักมาก มองไม่เห็นอะไรเลย วันที่ 2 ฟ้าก็ปิดอากาศติดลบ 7 องศา คือแทบไม่อยากออกไปไหนเลยจ้า และวันนี้ก็เป็นวันของเราฟ้าเปิดวันที่ 3 วันที่เราจะกลับบอกเลยว่าบรรยากาศวันฟ้าเปิดนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆ และจะบอกว่า Hallstatt เนี่ยเป็นเมืองที่เล็กมาก เดินเล่น 2 ชั่วโมงก็ทั่วแล้ว และถ้ามาในช่วงฤดูร้อนหรือว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ จะมีกิจกรรมเยอะกว่าในช่วงฤดูหนาว แต่ข้อดีของการมาฤดูหนาวคือห้องพักจะราคาดีงามมาก ที่แขพักนะคะ คือละ 5,000ทำอาหารกินเองได้ แถมเป็นห้องวิวทะเลสาบอีกมันคุ้มเวอร์ และแน่นอนค่ะ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่นี่ก็ต้องเป็นเหมืองเกลือที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แต่ช่วงหน้าหนาวปิดจ้า ใครมาหน้าร้อนฝากรีวิวด้วย ต่อไปก็เป็นจัตุรัสประจำเมือง อารมณ์ก็เหมือนเดินเล่นกินขนมช้อปปิ้ง ต่อไปถ่ายรูปมุมมหาชนคู่โบสถ์แล้วนะคะ ก็ต้องมาเข้าโบสถ์ประจำเมืองจ้า และสิ่งที่แขอยากไปมากคืออาคารโลหะเก็บกะโหลก ว่ากันว่าถ้าใจไม่ถึงอย่าเข้า และแขก็ไม่ได้เข้าจ้า ไม่ใช่ใจไม่ถึงแต่ว่าปิดตั้งแต่บ่าย 3:30ใครที่มาเที่ยวที่ Hallstatt ในช่วงฤดูหนาวนะคะจำไว้เลยว่าเขาจะเปิดประมาณ 11 โมงถึงบ่าย 3เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะทั้งพิพิธภัณฑ์ทั้งทุกอย่างไม่ได้เข้าเลยสักอย่าง เพราะฉะนั้นจบการรีวิวเรื่องการท่องเที่ยวจ้า จริง ๆ สิ่งที่แขอยากทำที่สุดนะคะ อยากนั่งรถไฟขึ้นไปข้างบนแล้วก็ชมวิวเมือง Hallstatt ค่าขึ้นแค่ 25 ยูโรเป็นอะไรที่คุ้มมาก แต่เราก็ไม่ได้ขึ้นอีกตามเคย เพราะว่าปิดในช่วงฤดูหนาวจีเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมาเที่ยว Hallstatt นะคะ ให้ละเว้นช่วงฤดูหนาวไปเลยจ้าเพราะว่ากิจกรรมแทบจะไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าใครอยากจะเจอบรรยากาศชิลๆใช้ชีวิตแบบ slow life บอกเลยว่า Hallstatt คือคำตอบที่ใช่ เพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวที่ออสเตรียอย่าลืมแวะมาที่ Hallstatt กันด้วยนะคะ
แล้วตรงนี้นะคะ ตรงจุดบันไดสูงสุดเลย เราจะมองเห็นโบสถ์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้แล้วแบบเป็นมุมที่สวยงามมากๆ
ตอนนี้นะคะ ฟ้ากำลังจะเปิดแล้ว แต่ว่าเรากำลังจะกลับแล้วไม่ทันแล้วยังไงจะเอารูปตรงนี้มาฝากนะคะ ตอนไปรอเรือนะ รับรองว่าสวยแน่นอน
ทุกคนฟ้ามันกำลังจะเปิดแล้ว แต่ว่าเรากำลังจะกลับจ้าก็ว่ากันว่าฟ้านะคะ มันจะเปิดประมาณ 11 โมงประมาณ คือวันไหนฟ้าเปิดเนี่ยไม่ใช่เปิดตอน8โมง9โมงเช้านะทุกคนมันเปิดตอน 11 โมงแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ใกล้จะเห็นแล้วแขกบอกเลยว่า ถ้าเราเห็นท้องฟ้าสีฟ้าบวกกับแล้วภูเขาเปิดเราเห็นท้องฟ้าเห็นภูเขามันคงจะสวยงามมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้เราต้องล่ำลา Hallstatt ไว้กันเพียงแค่นี้นะคะ ตอนนี้แขกกำลังจะนั่งเรือกลับ เพราะว่าการจะกลับ ทางรถไฟนะคะ รถไฟมันจะไปจอดฝั่งตรงข้าม เราจะต้องเสียเงินนะคะ 7 ยูโรนะ ไปกลับนะคะ ก็คือเสียเงินแล้วก็ข้ามเรือมาแค่นั้นเองค่ะง่ายๆป่ะ bye bye Hallstatt อันสวยงาม